ฟ้องเมียอีกฮะ
เป็นยังไงครับมีเมียเที่ยวสามเป็นไงครับ
ปกติได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
ช่วงนี้
ฝากอะไรไม่ต้องถาม
แผนกผมเป็นแบบว่ากดดันแบบว่าจนชินแล้วครับมีเมียเที่ยวสาม
กดดันจริงเหรอครับ
มีเมียเที่ยวสามก็เหมือนเรื่องปกติครับ
ไม่ได้เรื่องปีใหม่แล้วก็เหมือนเดิมบอกเลย
มีความคิดเห็นยังไงครับที่มีเพื่อนเฮียครับ
ตั้งแต่มาอยู่แผนกนี้ตั้งแต่คบกับนายอาทิตย์นี่รู้สึกว่าชีวิตผมจะตกต่ำลงทุกทีทุกทีเลยนะครับ
ครับ
คบกันในตรวจในตรวจก็เลิกคบครับ
นี่
มีเพื่อนฝูงกี่คนกี่คนก็หนีหายหมดครับ
ครับในตัวชื่ออะไรครับ
ในตัวอ๋อคุณรณภพครับ
ไม่อยู่นะครับ
ตอนนี้หาตัวยากครับเพราะไปหา อะไรกอไผ่แอบอยู่ครับ
อ๋อ
ช่วงนี้กำลังแข่งกับไอ้นี่หลินหุ้ย
รอรจป่ะ ตำแหน่งรจป่ะ
จรจ
รจ
ทำไรด่าไม่ได้
คุณอาทิตย์ครับ
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงครับ ที่เพื่อนๆลงความเห็นให้เป็น Man of the Match ในความเฮี้ยที่สุดในแผนกครับ
ใครอยากคบก็คบใครไม่อยากคบก็เดินหนีไม่ว่าอะไรใครอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่มาคุยไม่ว่า
มาร์คมาด้วยตัวเอง
ผมติดงานหน่อยนึงผมจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะบุคคลที่สมควรเปลี่ยนแปลงเลยนั้น
ใครบ้างครับ และ คิดว่าแผนกเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองไหมครับแผนก EMSS นะครับ
ตราบใดที่คุณยังอยู่เนี่ย
ถ้าเกิดพี่เป็นหัวหน้าอยู่รับรองลุ่งลุ่งลุ่ง
เฮ้ยผมยังไม่ได้รับรายงาน
นี่จะถ่ายไปไหนเนี่ย
ถ่ายไปให้หัวหน้าครับ คุณสุวิทย์บุตรดองครับ เมื่อวานนี้ FA ครับ FA ครับนี่ แมนยูแพ้ลีด1-0 แล้วก็
ไงไหมครับ
ได้อยู่แมนยูป่ะครับ
ไม่ยุ่งเลยครับ
ไม่ยุ่งนะครับเซลซีก็ไม่ยุ่งใช่ไหมครับเซลซี5-0นี่ไม่ยุ่งใช่ไหมครับ
ยุ่งวูบครับ
ยุ่งบูบอย่างเดียวนะครับ
รู้สึกยังไงครับเวลาลงกรขึ้นมาครับ
บูบหรือบูบครับ บูบนะครับไม่ใช่บูบนะครับ ต่อไปคุณสุชีพครับคุณสุชีพครับ
นะครับ
เป็นยังไงครับ
ผมไม่มีปัญหาอะไรครับ
ไม่มีปัญหานะครับวันนี้มีของกินมาไหมครับ
มีครับกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี
โอเคครับ วันนี้ไม่พาลูกมานะครับ
ครับไปเรียนพิเศษครับ
เป็นพิเศษนะครับ ได้รับเงินนะคุณสยสยครับเป็นไงครับ
ผมวันนี้อารมณ์ดีวันนี้
เพิ่มเติมนิดนึงครับค่าน้ำมันมันลดลงอ่ะ
อ๋อค่าน้ำมันลดลงเหรอครับ
มันปกติ1,400กว่าเหลือ1,300
อ๋อเดี๋ยวสงสัยน้ำมันลดลงครับ
ลดลงไป20 บาทอะไร
น้ำมันมันเพิ่มแล้วนะ
ครับ
ต้องทำความเข้าใจทั้งหมด
50 บาทเนี่ยลดลง
ผู้เกี่ยวข้อง
ครับ
หรือ100เลย
ตอนนี้กำลังร่วมลงทุนหลายอย่างถ้าไม่มีเงินทุนเนี่ยผมแย่ผมก็หักสหกรณ์ผมก็แย่
อยู่นี่มันไม่
เมื่อกี้นี้เขาขอซองคืนทำไมซองคุณสมยศนี่ถูกดึงจำนวนเงินออกไปครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนค่าน้ำมันคราวหน้ามันอาจจะเพิ่มขึ้นได้เราต้องส่งเสริม
อ๋อ
แค่นั้นแหละความเห็นของผม
เก็บไว้รายงานใช่ไหมครับ
เอารายงานนี่มา
ค่าน้ำมันมาได้น้อยลงอ่ะ
แจ้งฝ่ายธุรการด้วย
น้องครับ ค่าน้ำมันทำไมเดือนนี้เขาบอกว่าได้น้อยลงครับ
ก็หยุดไปหนึ่งวัน
หยุดไปหนึ่งวันใช่ไหมครับ ทุกคนเข้าใจนะครับ
การไง
ฮะ
ค่าเสียค่าน้ำมัน
ของใครเอ่ย
จ้าง
เอาวางไว้ให้เดี๋ยวจัดการให้ครับ แต่เงินแจกไปยังครับ
เดือนนี้อย่าบ่นนะอย่าเดือนหน้าอยู่ไปตั้ง3
เงินแจกยัง
เฮ้ยซองพี่คืนแล้วน้องซองพี่เอาไปไว้ที่โต๊ะแล้วนะ
ให้มาลูกจ้างยังไม่เสร็จ
อ๋อได้เดี๋ยวจัดให้ จริงพี่ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกพวกลูกจ้างนี่อย่าแหยง คุณตำรวจครับ คุณมีปัญหาอะไรไหมครับ เกี่ยวกับงานการที่มีเที่ยวสามครับ ไม่มีนะครับ วันนี้จะรีบกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับว่าไงสยครับไอ้พี่เจนครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะครับเหล้า
ดูลูกตาแกสิพี่
เหล้าปีนี้ได้ตรงถูกต้องตาม
ไม่ตรงแล้วต้องซื้อเพิ่ม
ต้องซื้อเพิ่มนะครับ
แล้วเงินทองได้ตาม step ไหม
เงินทองเป็นไงฮะมีคนถามว่าได้ตามเป้าไหมครับ
ยอดตกครับ
ยอดตกครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
เศรษฐกิจไม่ดี
เกี่ยวเนื่องกับปัญหารัฐบาลนะครับ
ถึงต้อง
เราไม่ได้ยอดตกเพราะรัฐบาลไม่ให้คำขวัญนะ
พี่พรครับเป็นไงครับเมทุ่งสงเข้าช้านี่เป็นไงฮะคนใต้เหมือนกัน
มันอาจจะเป็นใน อุบัติเหตุแล้วนะ
อุบัติเหตุนะครับ โอเคครับ
อาจจะยางแตก
คุณก้าวครับเป็นไงครับ ได้รับค่าน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ
อย่าเกาหัวอย่าเกาหัว
มีคนบอกอย่าเกาหัว
ครับผมเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ใช้เงินอย่างประหยัดนะครับพี่หมองว่าไง
คนนี้อย่าไปถาม
ไม่ว่านะครับ
อยู่ร้านกาแฟอย่างเดียวครับ
ร้านกาแฟนะฮะ เอาเงินไปให้เมียนะครับอย่าเอาไปให้คนอื่นนะครับอย่าให้ลูกจ้างชาวพม่าไม่ได้นะครับ
หน้าแหลมด้วยสัมภาษณ์หน้าแหลมเมย์ก็ช้าเนี่ย
หัวหน้าแหลมครับ หัวหน้าแหลมครับ เมย์เข้าช้านี่มีปัญหาไงครับ
ผมว่ามันคนขับรถไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ครับผมว่า
ครับ
ต้องเหยียบ104 105ยางระเบิดแม่งตายทั้งหมดเลย
แล้วที่เข้าสายนี่สาเหตุอะไรครับ จากทุ่งสงนี่ครับ
ถ้าว่าน้ำท่วมครับน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
ฝนตกหนักมาก
อ๋อ
ปีใหม่ฉลอง
ปีใหม่ฉลองครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ
คุณถามคุณรนพบต่อดีกว่าครับ
มีอะไรฝากบอกเรื่องงานการไหมครับ
นี่ครับ
เรื่องสากลนะครับ
ฝากเรื่องสากลเรื่องไปผมพูดได้เลย
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
และเงินไม่เกี่ยว
คุณสุยะครับเป็นไงครับ งานวันนี้เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ว่าครับคุณบุญเลิศครับเสียปั้งครับเป็นไงฮะ
ไม่เรียบร้อยครับ
ขาดอะไรครับ
เมียตกค้างครับ
เมียตกค้างแล้วครับ
งานเข้าศูนย์ด่วน
เป็นประจำเลยป่ะครับ
ประจำเลย
ครับผมพี่ยงครับว่าไงครับ
ค่าส้มตำไม่ได้เลย
ค่าส้มตำยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ตกค้างอีกแล้ว
โอ้ไม่ไหวเลยครับอย่างนี้ครับ คุณก้อยครับว่าไงครับ อะไรนะฮะแฮงครับพูดไม่ได้ครับแฮงครับคุณก้อยแฮงครับ
นครมาสัมภาษณ์นคร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป
เออ
คุณไม้ครับงานหนักไหมครับคุณไม้ งานหนักไหมครับ
ดีกว่าแบกหามเลย
ดีแต่หามหน่อยนะครับโอเคครับ พี่จุ๋มจิ๋ม งานสู้นะครับงานเยอะไหมพี่
สู้ครับสู้
สู้นะ
สู้ครับ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว คุณโยครับว่าไงครับงานเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
จะทำจดหมายผิดบ่อยนะครับ
ค่ะ
น้องๆเขาเพื่อนๆเขาทวงมานะครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเป็นคนๆครับ น้องงานผมเสร็จยัง ไม่ควบคุมแล้วไม่ได้เลยนะทำแต่ให้คนอื่นก่อนนะ
ผมว่าต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนแล้วธรรมนูญต้องเปลี่ยนขั้วแล้วเนี่ย
เปลี่ยนขั้วครับ คุณน้องจะเปลี่ยนขั้วครับ
ใช่แบบบ้าน
อ๋อ นะครับเดี๋ยวก่อนครับ
พี่วันบอกจะมาไล่อะไรนะ ออกมาเดี๋ยวคุณมีค่าเอง
โอกาสสุดท้ายของพี่แหลมแล้ว
พี่วันไล่เลยเนี่ย
เป็นไงครับนักกองครับ
เดี๋ยวครับผมขออนุญาตไปสัมภาษณ์ในห้องนั้นผมรับไม่ได้ไปสัมภาษณ์ในห้องนึงแล้วมาเปิดให้ผมดูที่หลังได้ครับ
เอาได้ครับ เป็นไงครับนักกองครับ นึกถึงแผนกไหมครับ
นึกถึงครับมาผมชอบมาบันเทิงแถวนี้ครับ
แผนกนี้มาหาคนหรือว่ามาทำอะไรครับ
มาทำกิจกรรม
กิจกรรมไม่ทราบกิจกรรมอะไรครับ
ครับ
นี่นอกระบบ
นี่นอกระบบ
สารสามัคคี
เดี๋ยวรัฐบาลเขาตามนะครับ
ประสานสามัคคี มาโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะใครครับ
โดยเฉพาะในตัวนะในตัว
ในตัว
ตัวใหญ่
อ๋อ
ตั้งแต่เลื่อนมาเป็นผู้จัดการทีมรู้สึกว่าซ่า
ซ่าเลยใช่ไหมครับ
ซ่าดังมากเดี๋ยวนี้ดังนะ
พี่บ่ายเป็นไงครับ มีคนมารับงานยังครับพี่
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเลยนะครับ ยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเพราะเมย์มันเข้าช้าก็เลยกระปิดกระปอย
อ๋อกระปิดกระปอยนะครับผม มีอะไรฝากถึง ท่านผู้จัดการไหมครับ
ผู้จัดการเราเหรอฮะ
ครับผม
ก็พี่ไปนี่ก็ให้ผู้จัดการสบายๆ
ครับผม
สบายดีครับ
ครับ
พี่ไม่ถามบ้างเราจะถามให้คนที่ถ่ายรูปไปแหละ อย่าเข้ามาวุ่นวายใน
ไปแล้วครับ
ครับผมผู้จัดการเราออกเลย
ทำอะไรคุณตีครับ
ไงฟิว
สำอาง
ผมเพิ่งแต่งเนื้อหนุ่มครับ
ทำสิครับ
มองนี่ไม่ชัดเลยวัน
เฮ้ยผมจะส่งทำงานนานใหญ่เหรอ
ส่งไปสำนักงานใหญ่ครับ
ส่ง SMS
ไอ้ชาญก็ทำวิทยานิพนธ์ครับ วิทยาเอกไอ้วิทยาโท
เอาจะกินกินก็กินนะเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้กิน เดี๋ยวหมดก่อน
มาทำวิทยา นิพนธ์
มันจูนได้
วิทยาโท
ชุดเท่าไหร่วะ
ช่วงใกล้ขอข้ามปีนี้ เลยต้องทำ
หารู้ไหมที่ถ่ายเนี่ยไม่ใช่แต่งคนถ่ายแต่งคนผิดแต่งชุดผิดระเบียบ โอเคนะครับ เดี๋ยวจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอาเราก็เปิดเลยครับเปิดวิดีโอเลยครับ
เข้าได้แล้ว